Lesa lesa mo, lesa lesa mo.
ดียามเช้าครับพี่น้อง เช้านี้ก็ออกมาตีปลาช่อนนะครับ นานแล้วครับไม่ได้ทำคลิปทริปไทยนานของพวกเราครับทีมงานสจ๊วตฟอร์ซ วันนี้ก็ ครึ่งวันครับ จะพากันกลับไทยจงแล้ว เลยออกมาทำหาคลิปซะหน่อย น้ำเดือดมากครับ ซักเกอร์ ไม่อยู่ลุง กัดนะครับตะกี้ แต่ไม่โดน กัดอีกแล้วนะครับ โดนนะครับ โดนนะครับ อเมริกา Black Force นะครับตัวนี้ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ เต็มคำเลยครับ <coughs> Black Force นะครับ Black Force เขียวนะครับ Black Force เขียว สวยๆครับตัวนี้ นี่ครับ Black Force นะครับ ตัวนี้เป็น Black Force นะครับ เท่าเขียว โอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสจวตฟอร์ซ โดนนะครับ เรียบร้อยเลยเข้าไม้ เข้าตาไม้ครับ ใสสวยครับ ใหญ่ เต็มคำอีกแล้วครับ แบ็คฟอร์ดนะครับ กิโลครับวันนี้ ใสสวยแล้ว นี่ครับ แบ็คฟอร์ดนะครับจากค่ายนาเบสโจดฟอร์ด ครับ โดนแล้วนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ โอ้ยปลาออกถุงปลาออกถุง ปลาออกถุงปลาออกถุง ปลาออกถุง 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 ปลาออกถุงครับปลาออกถุง เหนื่อยแล้ว มีแต่ไซส์เล็ก ยังไม่เจอไซส์ใหญ่นะครับเจอแต่ไซส์เล็ก เหมือนเดิมครับ แบ็คฟอร์ดครับผม แล้วนะครับ ลุงโดนแล้วนะครับ ลุงโดนแล้วนะครับกัดอะไรครับลุงกัดอะไรครับ แบ็คฟอร์ดนะครับโอ้โหใหญ่ด้วยครับตัวนี้ใหญ่ด้วยครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โห โอ้โหมีสองแน่ครับตัวนี้ มีสองสามแน่ครับตัวนี้ครับใหญ่จริงครับ ยกขึ้นเลยลุงโอ้โห น่าจะมีสามแน่นอนครับตัวนี้ครับ สามอัพแน่นอนครับตัวนี้ สามอัพแน่นอนครับตัวนี้ครับ ใหญ่จริงครับ อ้วนมากครับ กัดแบ็กฟอร์ดเขียวนะครับ บายนาเบสจวดฟอร์ดนะครับ โอ้โหใหญ่จริงครับตัวนี้ไม่ยอมอ้าปากซะด้วย
เต็ม คำครับ ไม่ยอมอ้าเลย
ปากแข็งอย่างแข็งเลยนึง ครีมนะลุง นี่ครับดูไซส์ปลาครับ ใหญ่จริงครับ เอ็กฟอร์ดนะครับ เขียว จับปลาเนี่ย วดออกรอด ใหญ่จริงครับทั้งใหญ่ทั้งอ้วนครับ สุดยอดครับ ล้างกันครับล้างก่อน โอ้โห ไซส์ปลา อย่างใหญ่ครับ นี่ครับ ดูใกล้เลยครับ แบ็คฟอร์ดนะครับ โอเคครับ โดนนะครับ โดนนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้โห มีสองแน่ครับตัวนี้ โอ้โห อ้วนตุ๊บเลยครับตัวนี้ แบ็คฟอร์ดนะครับ เต็มคำเลยครับ ใส่ครับ โห แทงดีชิบหาย คุกทรายเลย ตาย นี่ครับ แบ็คฟอร์ดนะครับสีเขียวครับ เทาเขียวนะครับแบ็คฟอร์ด ไอ้นี่น่าจะ2 โลได้ครับตัวนี้ อ้วนใหญ่มากครับ นี่ครับ ทั้งอ้วนทั้งใหญ่นะครับตัวนี้ โอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสจ๊วตฟอร์ด
Lesa, lesa, mo, lesa, lesa, mo. Lesa, lesa, mo,